นะครับและเดี๋ยววันนี้ผมกราบขออนุญาตอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะขอเปิดเทปที่เคยเรียนสัมภาษณ์ท่านพี่สุชาตินะครับสิงคเนติโรจน์นะครับร่วมกับคุณป่าวุฒิรพงศ์นะครับในช่วงก่อนหน้าแต่คลิปนี้ผมอยากจะเรียนเปิดนะฮะเป็นคลิปที่ได้เรียนสัมภาษณ์ท่านพี่สุชาติในเรื่องของการสั่งซื้อของทางออนไลน์นะครับหรือว่าทางไปรษณีย์แล้วไม่ได้รับสินค้าหรือได้ของไม่ตรงตามที่ตกลงกันนั้นเราจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับก็ประมาณสิบแปดนาทีกว่านิดหน่อยนะครับและเทปนี้เคยออกอากาศสดไปเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมกราบขออนุญาตขอเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับกราบเรียนรับฟังเลยครับผม
ครับ
วันนี้ผมได้รับเกียรติจากท่านพี่สุชาตินะครับท่านสุชาตินะฮะสิงคเนติโรจน์นะครับท่านเป็นทนายความชื่อดังนะครับสำนักงานกฎหมายสุชาติแอนด์แอสโซซิเอทนะครับพอดี
ครับ
มีมีหลายท่านฝากเรียนถามมานะฮะว่ามีการสั่งซื้อสินค้าทางออนไลน์ทางไปรษณีย์แล้วไม่ได้รับสินค้าหรือได้สินค้าไม่ตรงกับที่เราต้องการหรือว่าที่เราดีลกันเราจะต้องทำยังไงและมีขั้นตอนการดำเนินการอย่างอย่างอย่างใดนะฮะ
ออนไลน์ ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ประเด็นพวกนี้มันเข้าข่ายแบบพวกฉ้อโกงไหมหรือว่าเจรจากันได้ต้องไปดำเนินการอย่างเช่นไปฟ้องร้องไปแจ้งความไหม
พวก อ่า ครับ
ใช่ไหมครับเราก็คืออยากจะได้ของคืน
โดยโดยเฉพาะ โดยเฉพาะช่วงนี้ก็มีเยอะนะ
มีกระแสข่าวใช่ไหมครับ
เอ่อ มีกระแสข่าวเยอะครับ
ก็เลยต้องเรียนถามท่านทนายสุชาตินะครับพี่สุชาตินะฮะตอนนี้ท่านอยู่ในสายนะครับกราบสวัสดีครับพี่สุชาติครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณเฮาครับ คุณวุฒิครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
พี่สุชาติครับ
กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับพี่สุชาติครับที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกับผมและป่าวุฒิในรายการนะครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ ยินดีครับ คุณคุณเฮาครับ
ครับพี่สุชาติครับกราบเรียนขอความรู้นิดนึงนะครับว่าการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์หรือไปรษณีย์แล้วไม่ได้รับสินค้าหรือว่าได้สินค้าไม่ตรงกับที่เราเอ่อเราต้องการหรือว่าคุยกันแล้วก็โอนเงินไปอย่างเงี้ยฮะเราจะต้องทำยังไงนะฮะในเบื้องต้นอย่างเงี้ยครับท่านครับ
<coughs> คือในลักษณะแบบนี้เนี่ยเป็นการ ก็คือซื้อสั่งสั่งซื้อของทางอินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ทางเว็บไซต์ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
แต่นี้พอเราได้อ่าโอเคตกลงซื้อกันแล้วเช่นสมมติเป็นกระเป๋ากันแล้วกัน
อ๋อครับครับ
ครับใช่ครับ
แล้วสมมติกระเป๋านะอ่ะแบรนด์เนมนะในทีนี้พอเรา สั่งซื้อกันไปละ
ครับ
ก็ได้มีการติดต่อทางเว็บไซต์
ครับ
ครับครับ
แล้วก็ ทางปกติเนี่ยทางผู้ขายก็จะให้เราโอนเงินไปให้ก่อนใช่ไหมครับ
อ๋อครับ
ครับ ใช่ครับ
พอเราโอนเงินไปอ่ะสมมติอ่าสมมติห้าหมื่นบาท
ครับ
ครับ
แล้วทีเนี้ยเราก็บอกว่าเดี๋ยวพอได้รับเงินก่อนแล้วก็ถึงจะส่งสินค้าเข้ามาอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อครับครับ
ครับใช่ครับ
ก็ตามที่อยู่ที่ตกลงกันไว้อย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
ปรากฏว่าอ่าหลังจากนั้นอ่าถ้าตามที่ครบกำหนดแล้วเนี่ยก็เราก็จ่ายเงินไปละนะโอนเงินไปละ
ครับ
โดยที่ยังไม่ได้กระเป๋านะฮะ
ครับครับ
ในลักษณะแบบนี้เนี่ยอ่าคุณเฮาครับกับทางอ่าคุณคุณวุฒิในลักษณะนี้ก็จะเป็นลักษณะความผิดเข้าข่ายในเรื่องเกี่ยวกับการฉ้อโกง
ครับ
โอ้
นะครับ
ครับถูกครับ
ครับ
นะครับ คือ ความผิดฐานฉ้อโกงเนี่ย
ครับ
มันเป็นการหลอกลวงนะฮะ
โอ้ครับ
คือผู้ขายคือเขามีเจตนาหลอกลวงตั้งแต่เริ่มต้นว่าคือเขาบอกให้เราโอนเงินไป
โอ
ครับ
แล้วก็อ่าแล้วก็ไม่ไม่ส่งสินค้านะครับ
้ ครับ
ถือว่าเป็นความผิดข้อหาฉ้อโกงนะครับ
โอ
ครับ
้
ลักษณะนี้อันนี้เป็นข้อหาความผิดนะทีนี้
ครับ
ถ้าในลักษณะแบบนี้เนี่ยถ้ามี ประชาชนหรือว่าเอ่อถ้าทางผ่านทางเว็บไซต์หรือว่าหลอกขายสินค้าทางเว็บไซต์พวกนี้เนี่ย
ครับ
ครับ
หรือว่าทางอินเทอร์เน็ตพวกนี้
ครับ
ฮะ
ก็จะมีความผิดก็คือนอกจากความผิดฐานฉ้อโกงตามปกติแล้วเนี่ยก็จะเป็นความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนด้วย
ครับ อ๋
อ๋อครับ
นะครับ
อ ครับ
ความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนเนี่ยก็จะเป็นลักษณะคือว่าถ้าเป็นการแสดงเจตนาข้อความอันเป็นเท็จนะฮะ
อ๋อครับ
ต่อประชาชนหรือว่าปกปิดข้อความจริง
ครับ
อ๋อ
ในลักษณะนี้ซึ่งคนบอกให้แจ้งต่อประชาชนเนี่ยกลุ่มคนประชาชนเมื่อได้รับฟังแล้วเนี่ยถ้ามีการโอนขายสินค้าเนี่ย
ครับ
ครับ
แล้วก็โอนเงินไปเยอะๆอย่างนี้ก็ถือเป็นการฉ้อโกงประชาชนด้วยได้ได้เช่นกัน
ครับ อ๋อ
ครับ
นะครับ
อ๋อครับ
ครับ
ครับคือฉ้อโกงประชาชนเนี่ยมันจะมีความผิด หนักก็คือว่าอีกอย่างก็คือว่าคืออย่างนี้ก่อนคือถ้าถ้าฉ้อโกงตามปกติเนี่ย
ครับ ครับ
ก็จะเป็นความผิดอันยอมความได้แต่ถ้า
อืม
อืม
ฉ้อโกงประชาชนเนี่ยคือถ้ามีผู้เสียหายหลายๆคนเนี่ยเหมือนที่เราได้
ครับ
พบตามภาพข่าวนะฮะที่
ครับ
ครับ
ประชาชนเป็นร้อยๆคนหรือหลายสิบคนเนี่ยที่โอนเงินไปแล้วแล้วไม่ได้หรือว่าหลอกทัวร์อย่างเงี้ยลักษณะ
อืมครับ
ครับ
แบบนี้นะครับ
ครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งซึ่งเป็นปรากฏภาพข่าวปัจจุบันเนี่ยนะฮะ
ครับท่านครับ
อันตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการหลอกลวงประชาชน
โอ้โ
อืม
ซึ่งข้อข้อความผิด
ฮ
เกี่ยวกับการหลอกฉ้อโกงประชาชนพวกนี้จะเป็นความผิดอันยอมความไม่ได้นะครับ
โอ้เหรอครับ
อ๋อครับ
นะครับ
อ๋อ
ซึ่งซึ่งถ้าความผิดฉ้อโกงตามปกติเราถ้าถ้าผู้เสียหายหรือว่าทางเอ่อทางทางทางผู้ต้องหาเนี่ยสามารถตกลงกันได้อย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ก็จะก็ก็ก็จะคดีก็ยุติไปนะครับในคดีอาญา
โอ้โฮ
อืมครับ
นะฮะอันนี้ฉ้อโกงประชาชน
ครับ
ครับ
อย่างนี้นิดนึงครับต่อไปก็คือว่าในเมื่อพูดถึงในเรื่องของข้อข้อหาความผิดในลักษณะแบบนี้เนี่ย
ครับ
ก็จะมีความผิดอีกอีกอ่าอีกกฎหมายอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของพรบว่าด้วยความผิดอันเกิดจากการกระทำความผิดทางคอมพิวเตอร์
อ๋อเหรอครับอ๋อครับ
อืมครับ
นะครับ
อ๋อ
ครับ
พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่ง
อ๋อ
ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นนอกจากจะเป็นความผิดอันนี้แล้วก็ยังเป็นความผิดข้อหาพรบคอมพิวเตอร์ด้วย
โอ
อืมครับครั้บ
นะครับ ครับ
ครับ
เช่นยกตัวอย่างนะครับว่า
ครับ
ความจริงเรา เราเนี่ยเราไม่ได้ใช้ชื่อของเราจริงใช่ไหมครับเราใช้ชื่อคนอื่นหรือว่านามแฝงอะไรก็ตามซึ่ง
ครับ
ครับ
พวกนี้เนี่ย เขาจะเป็นในลักษณะคือหลอกว่าไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง
โอ
แล้วก็
อืมครับ
้
ให้ให้ให้หลอกโอนเงินแล้วก็ ให้ให้เรา บอกว่าจะจะซื้อขายสินค้าแล้วก็โอนหลอกโอนเงินอย่างเงี้ยลักษณะแบบนี้
ครับ ครับ
นอกจากจะเป็นความผิดตามข้อหาฉ้อโกงแล้วเนี่ยก็จะเป็นความผิดด้วยพรบคอมพิวเตอร์ด้วยเช่นกันนะครับ
โอ
ครั้บ
ครับ
ครับ
โอ้ฟังดูนี่งงเลยนะฮะ
อืม ครับ
เพราะว่าอย่างอย่างที่แรกผมเข้าใจเป็นว่าฉ้อโกงธรรมดา แต่ว่ามีฉ้อโกงประชาชนก็คือต้องมีอ่าเจ้าทุกข์มากกว่าหนึ่งท่านขึ้นไปหรือเปล่าครับถึงเป็นฉ้อโกงประชาชน
ไม่ใช่ครับ คุณฮาวอย่างนี้นิดนึงครับ
ครับ
ครับ
ประเด็นเรื่องเกี่ยวกับการฉ้อโกงประชาชนเนี่ย
ครับครับ
ตามกฎหมายก็บอกว่าถ้าการกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยสี่สิบเอ็ดนะฮะ
อ๋อครับ
ได้กระทำโดย การแสดงข้อความอันเป็นเท็จต่อประชาชน หรือ
อ๋อ
ด้วยด้วยหรือด้วยการปกปิดข้อความจริงซึ่งควรบอกให้แจ้งแก่ประชาชนก็จะมี
อ๋อ
อืมครับ
โทษจำคุก
ครับ
ฉะนั้นตรงนี้เนี่ย
อ๋อ
อันตรงนี้เนี่ยเรื่องเกี่ยวกับฉ้อโกงประชาชนเนี่ยไม่ได้ถือเอาจำนวนผู้เสียหาย
อ๋
ที่ถูกหลอก
อ๋อ
อ
มากหรือว่าว่ามากหรือน้อยนะฮะ
ครับ
อืมครับ
แต่ว่าถือเจตนาการแสดงข้อความอันเป็นเท็จเป็นสำคัญ
อ๋
อืมครับ
นะครับ
อครับ
ฉะนั้นเนี่ยคือถ้ามีเจตนาแล้วให้ประชาชนหลงหลอกเงินเอาเงินของประชาชนเนี่ย
อืม
อย่างเงี้ยถือว่าเป็นความผิดของประชาชนแม้นว่านะครับแม้นว่านะฮะ
ครับ
คือหลอกไปแล้วเนี่ย สื่อทางเว็บไซต์ไปแล้วแม้ว่าทาง
ครับ
ผู้จะมีผู้เสียหายแค่คนเดียวอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นข้อหาความผิดฉ้อโกงประชาชนละ
อืม อ๋อ
อืม
นะครับ
ครับ
อ๋อครับ
ฉะนั้นไม่ไม่ไม่ถือว่าคนที่ถูกผู้เสียหายจะถูกหลอกลวงกี่คนไม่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 สำคัญนะครับ
อืมครับ
อ๋อครับแต่เรียนเรียนถามนิดนึงถ้าเกิดเราเจอปัญหาอย่างนี้เราต้องไปแจ้งความไหมครับ
ครับ เอ่ออย่างนี้ครับทางคุณเฮาครับ
ครับ
การดำเนินการในเรื่องถ้าถูก ฉ้อโกงในลักษณะแบบนี้หรือว่าหลอกแบบนี้เนี่ย
ครับ ครับ
ครับครับ
มันเป็นความผิดฐานอาญานะครับ
อ๋อฐานอาญา
อืมครับ
ดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะดำเนินการได้สองกรณี
ครับ ครับ
นะครับกรณีแรกก็คือก็แน่นอนคือไปแจ้งความที่สถานีตำรวจนะครับ
อ๋อครับ
ในกรณีที่สองเนี่ยถ้า ไม่อยากไปดำเนินการกับทางพนักงานสอบสวนหรือตำรวจนะฮะ
ครับ
ครับ
อาจจะดำเนินการเองก็คือฟ้องฟ้องคดีเองก็ได้นะครับ
อืม
อ๋อ
ตามศาล
อ๋อเหรอครับ
ทีนี้ผมครับใช่ครับทีนี้ <coughs> การแจ้งความเนี่ย
ครับ
กรณีแรกก่อนการแจ้งความเนี่ยเวลาไปแจ้งความที่สน.นะฮะ
ครับ
ครับครับ
ก็โดนหลอกที่ไหนก็แจ้งที่นั่น
อืม
นะครับ
อ๋อ
ครับ
นะครับแต่ว่าการแจ้งความเนี่ยก็นิดนึงก็คือว่าจะมี อายุความตามกฎหมายก็คือว่าคดีนี้
ครับ
นะฮะจะต้องแจ้งความภายในกำหนดอายุความสามเดือน
สามเดือน
นับ
อ๋อ
นะอ๋อ
มาสามเดือนนะฮะนับจากวันที่รู้เรื่องและรู้ตัวผู้กระทำความผิดนะ
ครับ
อ๋
ครับ
อ๋อครับ
อครับ
อ่า
สามเดือนใช่ไหมครับ
ครับสามเดือนครับ
ครับ
นะฮะ
ครับแต่ถ้าเราแบบว่าเราเพราะว่าบางทีอย่างอย่างที่เคยเคยอย่างบางทีเราจะไปแจ้งความบางทีตำรวจเขาอาจจะไม่รับเรื่องไหมหรือว่าตำรวจเขาอาจจะไม่ลงตามที่เราแจ้งความหรือเปล่าแล้วอย่างนี้เราหันมาใช้เป็นแบบว่าไปฟ้องเองตามศาลอย่างนี้ได้ไหมครับก็คือให้
อ่า
ทนาย ช่วยดำเนินการ
ได้ได้อยู่แล้วครับคุณเฮาครับเพราะว่าอย่างนี้ฮะคือ
อ๋อเหรอครับอ๋อ
ปกติเนี่ยตำรวจก็ต้องรับแจ้งความนะครับในกรณีอย่างนี้นะครับ
อ๋อครับครับ
อืม
ว่าเพราะว่าตำรวจเนี่ยก็ต้องดูแลประชาชนนั้นตรงนี้ถ้าความผิดเกิดที่ไหนเนี่ยเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนหรือตำรวจ
ครับ อ๋อครับ ครับ อ๋อครับ
ที่จะต้องรับแจ้งความดำเนินคดีนะครับ
ครับ
อ๋อครับ
แต่ว่าทีนี้ด้วยอาจจะบอกว่าอ่าบอกว่ายังยังต้องหาหลักฐานเพิ่มเติมหรือว่าอาจจะด้วยความที่ว่าหรือเรากลัวว่าแจ้งไปแล้วเนี่ยพนักงานสอบสวนอาจจะมีคดีเยอะก็
อืมครับ อืม
อืม
กลัวช้าอย่างเงี้ยเรา
ครับ
ครับใช่ครับ
ก็สามารถไปดำเนินการฟ้องคดีเองได้นะครับ
อืม
ครับ
อ๋อครับครับ
นะครับ
อืม
ครับ
อืม
แล้วอ่าถ้าในมุมมองของอ่าท่านพี่สุชาติควรจะแนะนำท่านผู้ฟังยังไงดีครับว่าเราควรจะไปแจ้งความห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไหมหรือว่าสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปดำเนินคดีเองหรืออะไรเงี้ยครับในมุมมองของทนาย
เอ่อถ้าในในก็ก็แล้วแต่ครับอันนี้เนี่ยก็ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเอ่อ
ครับ
ต้องการที่จะดำเนินการคดีแบบไหนแต่ว่า
โอ้ครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าในส่วนที่ถ้าผมแนะนำเนี่ย
ครับ
ควรจะต้องไปแจ้งความก่อนนะครับ
อ๋อครับ
อ๋อครับ
เพื่อให้ตำรวจรับแจ้งความเมื่อเมื่อรับแจ้งความแล้วเนี่ยส่วนว่าดำเนินการตำรวจจะดำเนินการช้าหรือเร็วยังไงเนี่ยเราสามารถที่จะไปดำเนินการฟ้องคดีได้อีกนะครับ
ครับ อ๋อ
ครับ
เพื่อจะป้องกันคดีขาดอายุความนะครับ
อืม
อ๋อครับ
ครับ
อย่างนี้ก็ได้และอีกอย่างคือว่าเมื่อตำรวจรับแจ้งความแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าเป็นโจทก์ร่วม
อืม
เพื่อจะแต่งทนายเข้าไปเพื่อจะไปดำเนินการควบคู่กับทางพนักงานอัยการได้นะครับ
โอ
อืมครับ
แล้วก็พร้อมกันนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะเรียกค่าเสียหายในทางแพ่ง
้
เข้าไปในคดีอาญานั้นด้วย
โอ
อืม
หากว่าเราได้รับความเสียหายจำนวนเท่าไหร่ยังไงนะครับ
้ โอ้ครับ
ครับ
อาจจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของซื้อของแล้วไม่ได้หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการข้อหาหมิ่นประมาท
อืม ครับ
ซึ่งที่ โพสต์ทาง Facebook อะไรกันลักษณะแบบนี้นะครับ
ครับ
ครับครับ
ไปต่อว่ากันหรือว่าทำให้บุคคลได้รับความเสียหายอย่างเงี้ย
ครับ
เมื่อเวลาเราไปแจ้งความแล้วเราก็สามารถที่เรียกเรียกเรียกร้องค่าเสียหายในทางแพ่งเข้าไปได้ด้วยนะครับ
โอ
อืมครับ
้แต่ถ้าสมมุติว่าเราเราสั่งซื้อเราโอนเงินไปแล้วแต่ว่าเขาอาจจะส่งของมาไม่ตรงกับที่เราต้องการแล้วเราอยากจะได้เงินคืนหรืออยากอยากจะได้ของที่มันตรงกันแล้วเขาไม่ให้เขาขอของไปก่อนแล้วเดี๋ยวเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะส่งมาให้อีกทีนึงหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยสมมติเราส่งของคืนมาให้เขาเพื่อรอของใหม่เขามาแล้วเขาไม่ส่งมาให้ตรงนี้เราก็ไปดำเนินการตรงนี้ตามขั้นตอนที่ตะกี้พี่สุชาติช่วยแนะนำได้ใช่ไหมครับ
นะครับ ครับอย่างนี้ครับคุณเฮาครับ
ครับ
คือในเรื่องเกี่ยวกับว่าเริ่มต้นก่อนเมื่อเมื่อถูกหลอกแล้วเนี่ยนะฮะถูกหลอก
ครับ
ครับ
แล้วเริ่มมีการโอนเงินไปแล้วทีนี้เขาบอกว่าของยังไม่มาหรือว่าของตอนแรกเนี่ยเราบอกว่าสเปค
ครับ
A
ครับ
แต่ว่าพอสินค้าเราโอนเงินไปแล้วเราได้สเปค
อืมครับ
B
ครับ
ซึ่งไม่ตรงตามที่เราเอ่อพูดคุยกันไว้
ครับ
ครับ
ลักษณะแบบนี้นะครับ
ครับ
ครับ
นั้นตรงนี้เนี่ย สินค้าเนี่ยถ้ามีถ้าเขาไม่ส่งเนี่ยแน่นอนเป็นการฉ้อโกงแน่นอนนะครับ
ครับ อ๋อครับ
แต่ว่าถ้าสินค้าเนี่ยแล้วก็บอกว่าเอาเราสั่งซื้อของจริงแต่ว่าเขาส่งของอ่าของปลอมมาอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการหลอกด้วยเช่นกัน
ครับ อืม อ
นะครับ
อ๋อคืรับ
ม
อ่าทีนี้เมื่อในลักษณะอย่างที่คุณเราถามมาแล้วเนี่ย ถามว่า ลักษณะแบบนี้ก็ถือว่ามีความผิดในทางคดีอาญาเรียบร้อยแล้วนะครับคือความผิดสำเร็จเกิดไปเรียบร้อยแล้ว
อืม โอ้โห
ครับ
เมื่อความผิดสำเร็จเกิดแม้ตอนหลังจะมีการเจรจาเรื่องค่าเสียหายมันก็เรื่องเกี่ยวกับเรื่องเรื่องเรื่องอ่ามีการกระทำความผิดแล้วนะฮะ
โอ
ครับครั้บ
การเจรจาเรื่องค่าเสียหายเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบรรเทาความเสียหายหรือว่า บรรเทาความเสียหายกับทางผู้เสียหายเท่านั้นเองนะครับ
โอ้ครับ
ครับ
ครับ
อืม
ครับโอ้ก็คือบรรเทาความเสียหายและตะกี้ที่พี่สุชาติบอกว่าสามารถที่จะเอ่อเรียกทางเรียกร้องทางแพ่งได้ผมพอดีผมไม่ค่อยเข้าใจตรงด้านนี้หมายถึงว่า
แต่
อ่า
เราเรียกร้องสมมติว่าเราซื้อสินค้าในราคาหนึ่งแสนบาทเราเรียกร้องเขาแค่หนึ่งแสนบาทหรือว่าเราต้องเรียกร้องเขาเพิ่มเพื่อทำให้เราเสียเวลาบวกค่าดอกค่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ได้ อ่าอย่างนี้ครับถ้าถ้าเป็นในเรื่องเกี่ยวกับลักษณะกระเป๋าเอางี้ก่อนนะครับถ้า
อ๋อครับครับครับ
ครับครับ
เรื่องเกี่ยวกับกระเป๋าเนี่ย ถ้าเราฟ้องอ่าไปแจ้งความแล้วตำรวจแล้วแจ้งความอะไรในตรงนี้เราก็สามารถเรียกอ่ามูลค่าที่เราได้โอนเงินไปเช่นสมมุติว่าเราโอนเงินไปหนึ่งแสนบาท
ครับ อืมครับ
อืมครับ
นะฮะ แล้วเวลาเราเรียกค่าเสียหายกันเราก็ต้องได้เรียกเรียกค่าค่าเสียหายหนึ่งแสนบาท
อืมครับ
ครับครับ
นะครับเรียกค่าเสียหายไป ก็คือได้เฉพาะในส่วนของตัวกระเป๋า
อืม อ๋อ
นะครับ
ครับ
ครับครับ
นะครับ อีก
อ๋อ
กรณีหนึ่งถ้าถ้าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของค่าเสียหายเนี่ยเช่นสมมติเรื่องเกี่ยวกับข้อหาหมิ่นประมาทด้วยเช่นกัน
ครับ อ๋อครับครับ
อ๋อครับ
บอกว่าคนนู้นไปทำคนนี้เนี่ยทำให้เราเนี่ยได้รับความเสียหาย
อืม
ซึ่งไปเฟซตามไปไปไปโพสต์ทางไอไปทางเฟซบุ๊กในลักษณะแบบ
อืม อ๋อ
ครับครับ
นี้นะครับ นั้นตรงนี้ก็ต้องดูว่าเราได้รับความเสียหายมากน้อยแค่ไหนอย่างไร
อ๋อ
นั้นตรงนี้ก็อาจจะต้องกำหนดไปนะครับว่า
ครับ
เราได้รับความเสียหายเท่านี้กี่แสนบาทก็ว่ากันไปนะครับโดยเอาในลักษณะคือว่าดูความเสียหายว่าเราอ่ะมีผลกระทบทางสังคมมากน้อยแค่ไหนอย่างไร
ครับ อ๋อ ครับ
อืม
อ๋อครับท่านครับ
นะครับไอ้ตรงนี้นะครับผม
อ๋อแต่ว่าถ้าสมมุติเราไม่มีหลักฐานอะไรเลยสมมติว่าสินค้าเราไม่ได้รับหรือว่าเราได้รับแล้วเราคืนเข้าไปเพื่อรอสินค้าใหม่แล้วเขาก็ไม่ส่งมาแต่เรามีหลักฐานที่เราคุยกันทาง social network นี่เอามาใช้ในการประกอบกรณีต่างๆเหล่านี้ได้ไหมครับดำเนิน คดีต่อไป
อ๋อได้ครับได้ครับคุณเฮาครับเพราะว่าครับครับทางในเรื่องของทางเฟซทางไลน์พวกนี้นะครับ
อ๋อได้เหรอครับอ๋อ อืมครับ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ย เราสาปกติเนี่ยการสื่อสารมันค่อนข้างจะรวดเร็วนะฮะแล้วก็เราจะใช้อย่างนี้เป็นประจำอยู่แล้วการ
อืมครับ
ครับ
อ๋อ
ติดต่อติดต่อสื่อสารหรือการตกลงการซื้อขายบางทีก็ใช้ทางไลน์หรือทางเฟซ
ครับ
ครับ
อ๋อ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับครับใช่ครับ
นั้นตรงนี้เนี่ยเมื่อเป็นคดีขึ้นมาพวกเนี้ย
ครับ
พยานหลักฐานพวกนี้ก็ยังสามารถใช้เป็นพยานหลักฐานในชั้นศาลได้
ครับ
นะครับ
ครับ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องอีกอันหนึ่งคือเรื่องของพรบว่าด้วยธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์พศ
อ๋อครับครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบ
อ๋อ อ๋อ
สี่สิบสี่ นะครับ
อ๋อครับ
อ๋อ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมสรุปสาระสั้นๆก็คือว่า
อ๋อครับ
ตรงนี้เนี่ย ห้าม คือ เขาเรียกว่าถ้ากฎหมายเขาบอกว่าห้ามไม่ให้ปฏิเสธการรับฟังข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ
อ๋อครับ
เป็นพยานหลักฐานในชั้นศาล
อืม
อ๋อครับ
นะครับ
อืมครับ
นั้นตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่เป็นพยานในชั้นศาลได้แต่ว่าจะ
อืม
รับฟังหรือเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็ต้องไปดูพฤติการอย่างอื่นด้วยนะครับ
อืมครับ
อืมครับ
ฉะนั้นผมสรุปง่ายๆก็คือว่าตัวนี้เนี่ยสามารถใช้เป็นพยานหลักฐานในชั้นศาลได้นะครับ
อ๋อครับ
ครับ
นะครับ
อืมครับก็จะได้เผื่อท่านผู้ฟังมีประประเด็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับหรือว่าเคยเจอปัญหามาแล้วคิดไม่ออกเลยนะฮะ
อืม ครับ
วันนี้ก็ได้รับอ่าข้อมูลที่โอ้โหเต็มเปี่ยมเลยนะฮะ
ครับ
แต่ว่าปาวุฒิมีอะไรจะเสริมไหมครับ
ก็หมายว่าคือถามนิดนึงย้อนหลังกันนิดนึงนะฮะพี่สุชาตินะครับคือหมายว่า
ใช่ครับสมมติครับ
บางทีเราไปแจ้งความเนี่ยแล้วเราจะแจ้งแบบบางครั้งตำรวจเขาก็บอกว่าคดีนี้เป็นคดีแพ่ง
อ๋อ
ครับบางทีเราก็เอ๊ะทำไม
สำนวนในการเราจะแจ้งเราต้องต้องแจ้งประเด็นไหนอะครับ
สำ ต้องแจ้งแบบไหนประเด็นไหนครับที่จะเป็นอาญาหรืออะไรอย่างนี้ครับ
ก็ต้องชี้ให้ทางสาระสำคัญนะครับก็คือต้องชี้ให้เห็นทางพนักงานสอบสวนให้เห็นด้วยว่าเราถูกหลอกนะครับ
ครับ อ๋อ
ครับ
เราถูกหลอกเราถูกหลอก
อ๋อครับ
หลักฐานเช่นอย่างที่บอกว่าอย่างที่บอกว่า ซื้อขายกัน
อืม
ทางไลน์หรือ Facebook ก็ตามนะฮะ
อืมครับ
ครับ
เราก็ต้องเอาในลักษณะคือเราตกลงซื้อขายกันกระเป๋าหนึ่งแสนบาท
อืม
ครับ
แต่ว่าเราโอนเงินไปแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะได้กระเป๋าและก็ปัจจุบันเนี่ย
ครับ ครับ
เว็บไซต์อันเนี้ย อันนี้ก็ปิดไปละอย่างเงี้ยฮะเรา
อ๋
อ๋อ
ก็สามารถที่จะแคปหน้าจอนะฮะแคปหน้าจอ
อ ครับอ๋อครับ
เข้าไป
ครับ
นะครับแล้วก็เอาพยานหลักฐานพวกนี้นะโดยหรืออาจจะเป็นสลิปสลิป
ครับ
ที่เราได้โอนเงินไปนะครับ
ครับครับอ๋อ
อ๋อครับ
หลักฐานพวกนี้
ครับ
ครับ
คือหลักฐานทั้งหมดเนี่ยก็ต้องเก็บไว้ทั้งหมดนะครับ
ครับ
อ๋อครับ
อ่าแล้วก็ไปแจ้งความ
ครับ
อืม
พอไปแจ้งความเนี่ยก็ก็อย่างที่บอกครับหลอกโดนหลอกที่ไหนทีนี้
ครับ
อีกอันหนึ่งก็คือว่าในกรณีที่ไปแจ้งความนะฮะแล้วถ้าเป็นการซื้อขายผ่าน
ครับ
อ่าคอมพิวเตอร์พวกนี้เนี่ย
ครับ
ครับ
อาจจะถ้าทางท้องที่เนี่ย ยังไม่รับแจ้งความหรือมีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับว่าไม่ทราบว่าผู้กระทำความผิดเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมอืมอืม ครับ ครับ
ครับ
ก็ผมก็แนะนำไปที่ทางสำนักงานป้องกันและปราบปราม การกระทำความผิดทางเทคโนโลยีสารสนเทศ
อ๋อ
อืมครับ
นะครับกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะครับ
ครับ อ๋อครับ
ครับ
ซึ่งปัจจุบันตั้งอยู่ที่ ศูนย์ราชการที่แจ้งวัฒนะอาคาร
อ๋อ
ครับครับ
บีนะครับ
โอ
ครับ
ผมจำชั้นไม่ได้ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะไปเอาข้อมูลพวกนี้
้ โอ้ครับ ครับ
แล้วไป ที่ที่หน่วยงานที่ว่านี้นะครับแล้วทางหน่วยงานที่ว่านะเขาเป็นเขาเรียกว่าเป็น
อ๋อครับ
specialist ทางด้านพวกนี้เราเขาสามารถที่
อ๋อครับ
อืม
จะ ตรวจสอบได้ว่าคนที่โพสต์เนี่ยใช้นามแฝงคนนี้เป็นใครอะไรยังไงเขาสามารถสามารถสามารถตรวจสอบได้นะครับ
ครับ อืมครับ อ๋อ
อืมครับ
เมื่อเมื่อเมื่อไปแจ้งความตรงนี้แล้วเนี่ยก็
ครับ
ทางสำนักงานตรงที่ว่าเนี่ยนะครับก็จะส่ง เมื่อรับแจ้งความเลยเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะส่งข้อมูลหรือว่าการบันทึกการรับแจ้งความไปที่ท้องที่นะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ไปที่ท้องที่เพื่อให้ท้องที่เนี่ยดำเนินการต่อได้
อ๋
อืม
อันตรงนี้ท้องที่เขาจะสามารถรู้แล้วครับว่าณตอนนี้เนี่ย
อ ครับ
ใครเป็นผู้กระทำความผิดชื่อนามสกุลอะไร
อืมครับ
นะครับ
อืมครับ
นะฮะ
โอ้ครับ
ครับ
นะ
ครับอย่างนี้ขอขอนิดนึงนะฮะท่านท่านพี่สุชาติพอดีเวลาหมดแล้วถ้าท่านผู้ฟังเจอปัญหาหรือว่ามีประเด็นที่แบบว่าไม่รู้จะไปปรึกษาใครจะติดต่อทางพี่สุชาติได้ที่เบอร์ไหนหรือช่องทางไหนครับเพื่อขอความรู้หรืออะไรเงี้ยครับ
ก่อนก่อนที่จะตรงนั้นนะผมขอแนะนำนิดนึงครับคือ
อ๋อครับครับ
ครับ
อย่างนี้นะฮะ ในข้อแนะนำนิดนึงก็คือว่า คือในถ้าในลักษณะแบบนี้เนี่ยถ้าถ้าจะไม่มีความจำเป็นจริงเนี่ยก็ไม่ควรจะซื้อผ่านอันนี้ผมพูดแบบ
ครับ อ๋ออ๋อ
ครับ
เพื่อป้องกันนะฮะการหรือมันมีความเสี่ยงมากในเรื่องพวกนี้นะครับอันตรงนี้ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็อย่าไปซื้อผ่าน
อ่าอ่า ครับ ครับ อ๋อ
ครับครับ
ทางเว็บไซต์หรือออนไลน์เลยฮะเราอยากได้สินค้าตัวไหนแล้วก็ไป
อ๋ออ๋อครับครับ อื
ไปทางช็อปหรือว่าทางห้างนะซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นป้องกันความเสี่ยงแล้วก็มันมันมันถ้าจะมีความเสี่ยงเลยนะฮะ
ม ครับ ครับอืมครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าในกรณีถ้ามีความจำเป็นจริงๆเนี่ยก็อาจจะต้องดูในเรื่องของ
ครับ
ซื้อไทม์ไลน์หรือว่าทางเฟซเนี่ยก็จะต้องขอดูบัตรประจำตัวประชาชนเขาหรือว่าอาจจะเป็นขอเบอร์โทรนะเบอร์โทรมือถือหรือว่าเบอร์ทางบ้านก็ได้นะฮะ
อ๋อ ครับ อืม ครับ อ๋อครับ
หรือว่าอีกอันหนึ่งที่จะต้องพิจารณาก็คือในเรื่องของเว็บไซต์ที่
อ๋อครับ
มีชื่อเสียงทางด้านสินค้าจำพวกนี้นะฮะ
อืมครับ
ครับ
คือพวกนักพวกท่องเน็ตเนี่ยคือเขาจะทราบกันว่า
อ๋อครับ
เว็บไซต์ไหนหรือว่าอะไรจะเป็นสินค้าอะไรยังไงซึ่งพวกนี้เนี่ยเขาจะเป็นที่รู้กัน
ครับ ครับ
ครับ
นะครับแต่ถ้าเว็บไซต์ที่เพิ่งเปิดมาใหม่ๆแล้วก็มีการโพสต์ขายพวกนี้ค่อนข้างที่จะอันตราย
ครับ ครับ อืมครับ
อืม
และอีกอันหนึ่งก็คือสิ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คือประชาชนก็ต้องระวังก็คือว่าคือบางทีเนี่ยต้องดูพฤติกรรมอีกอันหนึ่งก็คือว่าถ้าสินค้าจำพวกเดียวกันแต่ว่ามี
ครับ ครับ
ราคานี้ถูกกว่าราคาท้องตลาดจำนวนมากๆพวกนี้นะครับนั้นตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังแล้วก็
อืม ครับ อืม
มันมันป้องกันความเสี่ยงพวกนี้มีความเสี่ยงสูงนะครับ
ครับครับ
ครับครับ
ในการที่จะไปซื้อสินค้าแล้วอาจจะโดนโดนหลอกได้นะฮะพวก
โอ้ได้
ครับ
นี้นะครับ
ได้ครับ
แล้วก็ทีนี้ถ้ามี
ครับ
ประเด็นข้อกฎหมายยังไงนะครับก็สามารถติดต่อมาที่
ครับ
ผมนะครับ
ครับ
นะฮะเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด หนึ่งนะฮะ
ครับ
หก สาม แปด
ครับ
สี่ สอง ศูนย์ เจ็ดได้นะครับก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษาได้นะครับผม
ครับ ครับได้ครับวันนี้ต้องกราบขอบคุณท่านพี่สุชาติมากๆเลยนะครับที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกับผมและป่าวุฒิในรายการนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าต้องขอกราบเรียนเชิญท่านอีกนะครับ
ครับยินดีครับคุณเฮาครับ
ครับ
ครับขอบขอบพระคุณท่านฮะพี่สุชาติครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณวุฒิครับครับครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับกราบขอบคุณมากๆเลยนะฮะพี่สุชาตินะครับท่านสุชาตินะครับสิงคเนติโรจน์นะครับท่านเป็นทนายความชื่อดังนะครับสำนักงานกฎหมายสุชาติแอนด์แอสโซซิเอทนะครับ
ครับ
ครับ ท่านพี่สุชาตินะครับ สิงคเนติโรจน์นะครับ ต้องกราบขอบคุณท่านพี่สุชาติเป็นที่สุดเลยนะครับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับ ถ้ามีปัญหาในด้านของกฎหมายข้อกฎหมายหรือว่าเราเราอาจจะไม่มั่นใจในเรื่องของข้อกฎหมายต่างๆ หรือว่าเราอยากจะขอความรู้หรือเรียนปรึกษาลองโทรไปไปหาพี่สุชาติก่อนนะครับ ถามว่าท่านพี่สุชาติท่านสะดวกในช่วงนี้ช่วงนี้ไหมฮะหรือว่าในช่วงไหนนะครับ เสร็จแล้วเราค่อยขออนุญาตขอเรียนโทรกลับไปหาพี่สุชาติอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อขอความรู้ในด้านต่างๆ หรือขอมุมมองต่างๆนะครับ ท่านใจดีมากๆเลยนะครับ ที่เบอร์ก็ศูนย์ แปด หนึ่งนะครับ หก สาม แปดนะครับ สี่ สอง ศูนย์ เจ็ดนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่งนะครับ หก สาม แปดนะครับ สี่ สอง ศูนย์ เจ็ดนะครับ เพราะว่าอย่างอย่างบางครั้งเราก็ไม่ไม่รู้ข้อมูลทุกๆด้านนะครับ บางทีเราก็ประมาทเหมือนกันเวลาจะทำอะไรนะครับ กลัวผิดพลาดกลัวอะไรต่างๆนะครับ ผมถ้ามีโอกาสนะครับหรือว่ามีประเด็นหรือมีปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ บางทีผมก็ต้องขออนุญาตขอเวลานิดนึงนะครับ แล้วก็ประสานกับทางท่านพี่สุชาติก่อนนะครับ อาจจะโทรไปเรียนถามว่าท่านสะดวกในช่วงนี้ไหมนะครับ เสร็จแล้วก็ค่อยเรียนถามประเด็นท่านนะครับ ถ้าท่านสะดวกนะครับ หรือว่าท่านให้โทรอีกห้านาทีสิบนาทีหรือว่าช่วงไหนนะครับ แล้วเราค่อยโทรกลับไปหาท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วกลับรบกวนขอความรู้จากท่านพี่สุชาตินะครับ ท่านก็จะให้ มุมมองคำแนะนำต่างๆนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติต่อไปนะครับ ผมก็จะ นำประสบการณ์ที่ได้รับความรู้จากท่านพี่สุชาติมาปรับใช้ แล้วก็มาค้นคว้าหรือว่าต้องไปติดต่อในแนวทางไหนบ้างนะครับ หรือว่าเราบางทีเราเราเราไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะครับ คิดไม่ออกเลยนะครับ แล้วกลัวว่าถ้าดำเนินการโดยที่ไม่ได้ปรึกษาท่านผู้รู้แล้วอาจจะผิดพลาดหรือว่ามีประเด็นหรือว่าเป็นปัญหาได้ในอนาคต หรือว่าตกที่นั่งลำบากได้นะครับ เราก็จะต้องขอความรู้นิดหนึ่งขอเรียนปรึกษาท่านพี่สุชาติก่อนนะครับ ท่านก็จะให้คำแนะนำมานะครับ เราก็ จะนำคำแนะนำของท่านพี่สุชาติมาปรับใช้แล้วก็ดำเนินการต่อไปตามที่ได้รับคำแนะนำมาจากท่านพี่สุชาตินะครับ ต้องกราบขอบคุณท่านพี่สุชาติสิงคเนติโรจน์นะครับ ท่านเป็นทนายความชื่อดังนะครับ สำนักงานกฎหมายสุชาติแอนด์แอสโซซิเอทนะครับ